วันนี้ประเด็นที่ผมพูดคุยก็คือ เรื่องของแมวจับหนูฮะ แมวจับหนู นะแมวไล่หนู นะดับเครื่องชนนะฮะแล้วก็ พักฉีกพรรคน้ำเงินเป็นชิ้นหัวข้อที่ผมตั้งยาวหน่อยวันนี้ แมวไล่หนูดับเครื่องชน พรรคน้ำเงินเป็นชิ้นๆวันนี้ผมเริ่มด้วยประเด็นนี้เหตุผลเพราะอะไรฮะ ทำไมแมวถึงไล่หนู แมวนี่หมายถึง ชื่อเล่น ของคุณกุสุมาวตีสิริโกมุต อดีตสส จังหวัดมหาสารคาม หลายสมัย แล้วปัจจุบันเป็นอดีตผู้สมัครสวเป็นกลุ่มที่เรียกว่าได้รับผลกระทบโดยตรง ส่วนหนูเนี่ยก็คือเสี่ยหนู หัวข้อวันนี้เลยบอกว่าแมวไล่หนู ดับเครื่องชน ฉีกพรรคน้ำเงินเป็นชิ้นๆ ทำไมฉีกพรรคน้ำเงินเป็นชิ้นๆเพราะประเด็นที่เจ๊แมวเนี่ยนะ ไป ขอยุบพรรคยื่นยุบพรรค ที่กกต.เมื่อวานนี้เนี่ย มันมีนัยยะสำคัญเดี๋ยวผมจะเล่านัยยะสำคัญหลายคนอาจจะไม่รู้ ว่าวันไหนวันนี้ทำไมถึงเล่นประเด็น หัวสว นะเป็นประเด็นสำคัญอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเมื่อวานนำเสนอไปแล้ว นะว่าอาจารย์ชูศักดิ์จะมาดูแลแทน นะคุณทวีสอดส่อง วันนี้ต้องบอกฮะ ประเด็นที่เจ๊แมวเนี่ยกุสุมาวตีสิริโกมุต ไปแถลงข่าวแล้วยื่นหนังสือที่กกต.เมื่อวานเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญเพราะอะไรฮะ มันเป็นครั้งแรกฮะ ครั้งแรกฮะ ที่มีการเปิดหน้าชน ผู้ร้องก็คือคุณกุสุมาวตีเจ๊แมวเนี่ย แล้วก็เปิดชื่อผู้ถูกร้อง นะเพราะร้องไปที่พรรคภูมิใจไทย ทั้งคุณอนุทิน นะชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค และคุณชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรค อย่างนี้ครบองค์ประกอบ ครบองค์ประกอบฮะ แล้วมันทำท่าจะเรื่องนี้เนี่ย มันบานปลายฮะยิ่งอยู่เนี่ยเอาเอาง่ายๆนะฮะ วันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทย หรือพรรคน้ำเงินเนี่ย นะเละเป็นโจ๊ก กองปราบอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะทั้งสวหัวสวก็เละ พรรคน้ำเงินก็เละ เหตุผลเพราะอะไรฮะ ยิ่งมีการยื้อนานเท่าไหร่ พยานหลักฐานมันยิ่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่ได้หยุดแค่นี้ฮะ แล้วที่ไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะอะไรฮะ เพราะมันจะมีผู้กล้า เอาง่ายๆมันจะมีผู้กล้ามีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยออกมาเปิดหน้าชน เพราะว่าเห็นตัวอย่างอย่างเจ๊แมว ไม่กลัวหนู นะนักข่าวสัมภาษณ์เมื่อวานที่กกต.ถ้าบอกว่าถ้ากลัว ก็ไม่ออกมา แล้วออกมาร้องเนี่ยร้องแบบเปิดเผยด้วย นะมีตัวตนคนร้องเปิดหน้าด้วย เหตุผลที่ร้องแบบเปิดเผยเพราะอะไร เพราะ หลักฐานแน่น หลักฐานหลักฐานแน่นปักนะครับ นะหลักฐานเนี่ย ที่ไปนำเสนอนักข่าวเมื่อวานนี้ที่กกต.ผมไม่ได้พูดเองนะ ผมเอาบางช่วงบางตอนมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะขยายผล ว่าเจ๊แมวเขามีของดีอะไร วันนี้แมวจึงเป็นปฏิบัติการ แมวไล่หนูดับเครื่องชนเลยฮะ คนตัวเล็กๆเป็นแค่อดีตสสนะแล้วก็เป็นสสเท่าที่ผมเช็คก็เป็นสสน้ำดี นะครับดับเครื่องชนพรรคใหญ่พรรคนี้ นะพรรคอันดับสองพรรคร่วมรัฐบาล จนวันนี้พรรคน้ำเงินทำท่าจะเรือรั่วแล้วตอนนี้ เหตุผลที่เรือเรือรั่วเพราะอะไรฮะ เพราะ เจ๊แมวเนี่ยไปทุบกล่องดวงใจเลย ทุบกล่องดวงใจบ้านใหญ่บุรีรัมย์ เดี๋ยวผมเล่าเป็นฉาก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 อย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อท่านจะได้เข้าใจว่า นะเจ๊แมวเขามีของดีของเด็ดอะไรถึงมาไล่หนูได้ เมื่อวานนี้คุณกุสุมาวตีเนี่ยหลายหลายช่องหลายหลายสื่อหลายโซเชียลเนี่ย นะคงนำเสนอไปแล้วแต่ผมจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปนิดหนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ไปยื่นที่กกต.นะยุบ พรรค ภูมิใจไทย เนื่องจากมีหลักฐานสำคัญที่จะเป็นความผิด ทั้งอ้างยี่ซ่องโจรและพฤติกรรมทั่วไป นะของพรรคภูมิใจไทยมีหลักฐานว่าไปเกี่ยวข้องแน่นอนในกระบวนการ จัดตั้งคน โดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์ พูดอย่างนี้นะฮะ พบเส้นทางเงินเป็นหลักฐานการโอนเงินโดยซูเปอร์ เอ ไอ จับได้หมดว่าใครโอนไปให้ใครบ้างนำหลักฐานมายื่น ให้กกต.ภายหลังยื่นวันนี้ยื่นไปก่อนเพราะหลักฐานมีเยอะมาก เพราะต้องดราฟมาเป็นทำไร นะหรือจะนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอกสารเดี๋ยวนี้นะ เวลาไปยื่นกกต.หรือผมเคยไปกกต.ที่เห็นนะ หลักฐานเนี่ย <coughs> เขา เขาจะอาจจะถ้าเป็นภาพนิ่งจะจะพิมพ์ภาพนิ่งเป็นภาพถ่าย แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยก็จะเสียบทำได้เอาไปให้กกต.กกต.เรียกชี้แจงเมื่อไหร่ก็จะเอาหลักฐานมามอบให้ทันที หลักฐานนะครับ มีทั้งหมดสามคนด้วยกัน ผมเล่าอย่างนี้ฮะท่านจะได้ ประมวลได้ว่านะหลักฐานมัน นะ เท็จจริงมากน้อยขนาดไหน หลักฐานคนที่หนึ่ง สุขสำรวยฮะ สุขสำรวย นะซึ่งเป็นสสปัจจุบัน แล้วผมบอกใบ้ให้ฮะ บอกใบ้ให้คุณสุขสำรวยสสภูมิใจไทย จังหวัดอำนาจเจริญฮะ รอหมายเรียกนะฮะ เร็วๆนี้ coming soon เนื่องจากอะไรฮะ คุณสุขสำรวยเนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักผมก็เพิ่งมารู้จัก รอบนี้แหละ นะ หลายคนนะถ้าตอนนั้นไม่มีตัวตน หรือจะเป็นคำใบ้ก็จะใบ้คำว่าสสร นะเป็น เรียกว่าเป็นบิ๊กอยู่อำนาจเจริญ ทำไมสุขสำรวยถึงมีบทบาทมาก นะผมผมขออภัยไม่ได้นะไม่ได้เช็คนามสกุลมาเป็นสส อำนาจเจริญ เป็นอดีตเลขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ชื่อศักดิ์สยามชิดชอบ ถึงบางอ้อยังฮะ ถึงบางอ้อยังฮะ ตรงนี้เนี่ย ทำไม ดี เอส ไอ เขาสนใจที่อำนาจเจริญ เพราะตรงนี้เป็นศูนย์รวมความบันเทิง ถ้าท่านนึกถึงเคอรี่นะฮะนึกถึงเคอรี่เอาง่ายๆนะทุกอย่างจะมากองนะที่อำนาจเจริญแล้วค่อยกระจายออกไป นะ เหมือนศูนย์นะ รวบรวมสินค้าแล้วก็กระจายออกไปอำนาจเจริญก็เช่นเดียวกันนะ นะโพยทุกโพยต้องมาหยุด stop ที่คุณสุขสำรวย นะฮะ คุณกุสุมาวตีว่าอย่างนั้น นะมา stop ที่นี่นะครับอันนี้ผมคุยนอกรอบก็คุยนะฮะ เขาแถลงข่าวก็แถลงไปผมก็ส่วนหนึ่งผมว่าคุยนอกรอบด้วย นะศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ย เป็นนะจุดที่เขาเรียกว่าถ้าเป็น สายทีวีเนี่ยเขาเรียก เป็นตัว switching เป็นตัว switching เข้ามาแล้วนะเรามีกล้องสามกล้องสี่กล้องจะเอากล้องไหนก็ได้นึกออกป่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดไหนต้องมารวมกันที่อำนาจเจริญว่ากันอย่างนั้นนะ นี่คือจิ๊กซอว์คนสำคัญ นะที่คุณกุสุมาวตีเปิดไว้เมื่อวานนี้ นะครับนะผมมาขยายความนิดหนึ่งเป็นศูนย์รวม นะรายชื่อทั้งหมด ก่อนที่จะ yes no okay เพราะว่าคุณโดยส่วนตัวคุณกุสุมาวตีได้คุยคุณสุขสำรวย นะไปถามว่าเขาอยู่กลุ่มสิบสี่ ซึ่งเป็นกลุ่มสตรีเขาสมัครสว ในกลุ่มสตรีเนี่ย คุณสุขสำรวยบอกเต็มแล้ว เอ้าคุณกุสุมาวตีก็บอกว่าเอ้ามันจะเต็มได้ยังไงยังไม่ได้เลือกตั้งเลย นะฮะเขาก็ยืนยันว่าเต็มแล้วนี่แสดงว่าเรื่องของการหัวสวเนี่ย นะมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วคุณกุสุมาตีเอ่ยชื่อคุณสุขสำรวย เท่าที่ผมรู้นะฮะ หมายจะไปเร็วๆนี้ฮะไม่ไม่ช้าไม่นานนะจะไปเร็วๆนี้ คนที่สองฮะ คนที่สอง ชื่อชัยชนกชิดชอบซึ่งเมื่อวานนี้ นะ คุณ กุสุมาวตีสิริโกมุตหรือเจ๊แมวเนี่ยที่ไปไล่จับหนูเมื่อวานนี้ที่กกตเนี่ย เปิดชื่อคุณชัยชนกชิดชอบลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นะบ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยนะคุณเนวินชิดชอบเนี่ย คุณ กุสุมาวตีมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ย นะมีเส้นทางการเงิน ที่ผูกโยงมัดไปถึงตัวเลขาธิการพรรค ที่ชื่อชัยชนกได้ เขามั่นใจอย่างนี้นะเขาถึงกล้าเปิดชื่อคุณชัยชนก ชิดชอบ เพราะว่า นะฮะ การเปิดสามคนเนี่ยเพื่อจะให้รู้สามจุดด้วยกัน จุดที่หนึ่งคุณสุขสำรวย นะนามสกุลวันธนียกุลสสอำนาจเจริญพรรคภูมิใจไทย เป็นศูนย์รวมเรื่องการทำ นะตั๋วเอาตรงไปตรงมาเรื่องการทำตั๋ว ส่วนคุณชัยชนกคนที่สองเนี่ยเป็นศูนย์รวมเรื่องของเส้นเงิน ว่ากันอย่างนั้นนะเส้นเงินไปถึงตัวเลขาธิการพรรค อันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ต้องไปคุยกับทางกกตเองนะเพราะว่าผมก็ดูจากข่าวแล้วเอานำเสนอว่า ถ้าคุณกุสุมาวตีไม่แน่ใจนี่ถูกฟ้องตายเลยนะ แสดงว่าคุณกุสุมาวตีมีของดีของเด็ด แล้วมีเส้นทางเงินเขา นะยืนยันว่ามีเส้นทางเงินแน่นอน นะที่จะเอาผิด เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย นะ คนแรกเป็นสสอำนาจเจริญ คนที่สองเป็นถึงเลขาธิการพรรค เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ของผู้ทรงอิทธิพลบุรีรัมย์ มัดสองคนแล้วนะ คนที่สามสำคัญนะมัดไปที่ตัวหัวหน้าพรรคคือเสี่ยหนู แมวกำลังไล่หนู นะฮะแล้วทำไมผมบอกว่า ต้องฉีก นะพรรคน้ำเงินเป็นชิ้นๆเพราะแมวมันตัวใหญ่กว่า นะจับหนูได้มันก็ฉีกหัวฉีกขาฉีกหาง นะฉีกหมดนะ เหตุผลเพราะอะไรให้เห็นเส้นทางเพราะคนแรกเป็นสสศูนย์รวมตั๋ว คนที่สองเป็นเส้นเงินคนที่สามเป็นระดับหัวหน้าพรรคที่กุมสภาพ หลังจากที่ได้สวมาแล้วเนี่ย กุมสภาพ นะเพื่อจะให้สวเนี่ย นะอยู่ในอานัตคุณกุสุมาวตีว่าอย่างนั้น นะซึ่งเดี๋ยวผมจะเฉลยทีเด็ด ว่าหลักฐานเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคุณนักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทิน นะเจ๊แมวบอกว่า นะ บอกว่าคุณอนุทินเนี่ย นะไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งภูแม่นนะ ก็ไปพบกับ คนที่ ได้รับ นะเป็นสวแล้ว นะมารวมตัวกันที่นี่แล้วไปพูด นะว่านะ ต้องทำตัวยังไงมีพฤติกรรมยังไง เหมือนเป็นลักษณะการควบคุม หรือสั่งการทำนองนั้นนะแล้วที่สำคัญคือให้เขียนใบลาออกล่วงหน้าอันนี้สำคัญ นี่สำคัญใบลาออกล่วงหน้านะครับ ทำไมเจ๊แมวพูดเสร็จปุ๊บ นักข่าวก็เอาไมค์ไปจิ้มคุณอนุทิน ถามคุณอนุทินทันที ว่าสิ่งที่เจ๊แมวหรือกุสุมาวตีว่าเนี่ยเสี่ยหนูหรือคุณอนุทินนะ นะบอกว่ายังไง เสี่ยคุณอนุทินบอกไม่ให้ราคา ไม่ให้ราคากักขะทำนองเนี้ยนะ นะรู้จักมานานแล้วตั้งแต่อยู่พรรคชาติชาติพัฒนา นะไม่ให้ราคา คือพูดลักษณะว่าชอบมีพฤติกรรมโกหกปั้นน้ำเป็นตัวทำนองทำนองนั้นนะ แต่ที่สำคัญ อนุทินยังไม่เห็นหลักฐานทีเด็ด ที่กุสุมาวตีหรือเจ๊แมว ถืออยู่ในมือ เลยบอกว่ากักขะ และไม่ให้ราคา เจ๊แมว บอกรู้จักตั้งแต่นู่นอยู่ชาติพัฒนา สรุปรวมความ ผมได้รับคำตอบ จากปาก เจ๊แมวเองนะ บอกว่าดิฉันไม่เคยอยู่พรรคชาติพัฒนา แค่คุณอนุทินสัมภาษณ์นักข่าวก็โกหกแล้วตกลงใครโกหกกันแน่ เพราะดิฉันไม่เคยอยู่พรรคชาติพัฒนา คุณอนุทินบอก นะไม่ให้ราคาคนนี้เคยอยู่ตั้งแต่พรรคชาติพัฒนา นะพูดลักษณะปั้นน้ำเป็นตัวทำนองเนี้ยนะแต่ไม่ได้พูดว่าปั้นน้ำเป็นตัวนะลักษณะว่าพูดโกหก แต่ข้อสำคัญคุณอนุทินไม่ได้โต้ในสาระสำคัญ นะนี่สิ่งที่คุณอนุทินพลาดคือไม่ได้โต้ในสาระสำคัญเขาบอก คุณอนุทินไปผูแม่นใช่ไหม คุณอนุทินต้องตอบ ว่าผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวผมไม่ได้ปรากฏตัวในที่ประชุมสว ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ได้ไปดิสเครดิตส่วนตัวแล้วการที่ไปบอกว่านะคุณกุสุมาวตีเนี่ย ตนเองไม่ให้ราคา ถ้าไม่ให้ราคาจริงทำไม พรรคภูมิใจไทยไปฟ้องคุณกุสุมาวตีเมื่อวานนี้ ถ้าไม่ให้ราคาจริงไปฟ้องทำไม นี่คือตรรกะที่มันย้อนแย้งนะครับ คุณอนุทินดูหน้าตาตอนนี้คือแกเหมือน นะฮะ ธาตุไฟข้างในเนี่ยไม่ค่อย สม่ำเสมอเดินไม่สม่ำเสมอถ้าเป็นไฟก็เป็นไฟกระตุก เป็นเน็ตก็เป็นเน็ต นะดีบ้างชะงักบ้างช้าบ้างเร็วบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะสิ่งที่ คุณกุสุมาวตีเปิดไว้เนี่ย นะเปิดไว้ได้ดีว่าถ้าเกิดพรรคการเมืองเนี่ย มีการครอบงำสวได้เนี่ย ขนาดถึงว่าให้เขียนใบลาออกไว้รอล่วงหน้าเนี่ย แสดงว่าพรรคการเมืองเนี่ยกุม นะกุมสลักสำคัญถ้าใครทรยศ สั่งไปอย่างนี้ให้ไปซ้ายดันไปขวา ใบลาออกเขียนล่วงหน้าแล้ว เอาใบลาออกยื่นประธานวุฒิสภาจบเลยฮะ จบเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นอาวุธอยู่ในมือ นะฮะมันถึงเป็นลักษณะของอ้างยี่ไงฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะฮะ สลักสำคัญเนี่ยสวเนี่ย เป็นผู้ที่ทรงเกียรตินะฮะแต่ณวันนี้เนี่ย ไร้เกียรติมากนะฮะจำนวนมากฮะคนจำนวนมากที่เป็นสวในสภาเนี่ยไร้เกียรติมาก ตนเองจะไปเลือกองค์กรอิสระ เจ็ดองค์กรและมีความสำคัญกับประเทศนี้มากนะครับ อาทิเช่น นะ อำนาจของสวคือการเลือกนะกรรมการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ การเลือกกรรมการกกต.ดูแลการเลือกตั้งทั่วประเทศอย่างนี้ ดูแลปปนะเลือกคนปปช.ไปนั่งเป็นกรรมการ ซึ่งชี้ถูกชี้ผิด ให้คุณให้โทษ นะหลายๆเรื่องนะครับ รวมไปถึงการนะเลือกนะ บอร์ด ผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างเงี้ยคืออำนาจของสวเนี่ยมันล้นฟ้ามาก แล้วชี้เป็นชี้ตายของประเทศนี้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองไหนครอบงำได้ นะกุมสภาพได้ถือว่าเป็นผู้ชนะไปครึ่งตัวแล้ว แต่เสียดาย นะฮะ ฟ้ามีตาประเทศนี้มีพระสยามเทวาธิราชคอยปกปักรักษา ไม่ให้ กระทำการใดให้มันสำเร็จได้โดยง่าย คุณกุสุมาตียกตัวอย่างว่าถ้าเกิดมีการดำเนินการเรื่องเขากระโดงเนี่ย ที่ดินการรถไฟเนี่ย นะที่ถูกยื้อกันมานานเนี่ย ถ้าเกิดเขากุมสภาพสวไปเลือกปปช.และใครไปร้องปปช.สุดท้ายเขากระโดงอาจจะไม่ผิด นะสนามกอล์ฟนะ ของบางคนเนี่ยนะไปลุกล้ำที่ นะเขาใหญ่ นะไปร้องปปช.อาจจะไม่ผิดในอนาคต รัฐสภา นะมูลค่าการก่อสร้างกว่า สองหมื่น ล้าน ฝนตกทีไรเนี่ยน้ำท่วมอย่างก็ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยสระบุรีนะ ไม่ต้องไปดูที่ไหนนะไม่ต้องไปถึงสระบุรี นะฮะไปดูที่สภาได้ฮะฝนตกทิ้งเนี่ยฮะ สภา สองหมื่น กว่าล้านไหลเป็นน้ำตก เจ็ดแปด ชั้นลงมาเลยนะตามขั้นบันไดเลย สร้างไม่ได้มาตรฐาน สุดท้ายการร้องเนี่ย ก็อาจจะไม่ผิด เพราะองค์กรอิสระสว พรรคการเมืองคุมสว สวคุมองค์กรอิสระ เพราะฉะนั้น นะ ใครเลือกใครมาก็ต้องตอบสนอง นะหน่วยงานนั้นคนนั้นใครมีบุญคุณก็ต้องเป็นอย่างนั้น คุณกุสุมาวตีบอกนะฮะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เพราะอะไรฮะเพราะสวมีสลักสำคัญในเรื่องการเลือกองค์กรอิสระ นะในการตัดสินถูกผิดตัดสินชั่วดี ถ้าเกิดสอเอ่อองค์กรอิสระถูกครอบงำสวหัวเข้ามาเนี่ยเลือกใครมาเนี่ยคนนั้นก็ต้อง นะรับใช้นะฮะนี่นี่คือสลักสำคัญในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ ที่กกต.องค์กรอิสระต้องอิสระจริงๆไม่ใช่ว่าองค์กรอิสระถูก นะกุมสภาพอยู่ข้างบนโดยพรรคการเมือง เพราะสว ชุดปัจจุบันได้มาอย่างไม่ถูกต้องแล้วโยงถึงพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นเลยต้อง ขอเปิดหน้าชน นะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะเป็นแมวไล่หนู แล้วต้องการฉีกพรรคน้ำเงินเป็นชิ้นๆดับเครื่องชนและถามว่าเจ๊แมวเขาสังกัดพรรคไหน ไม่ได้สังกัดพรรคไหนมานานแล้วนะครับเพราะว่าเตรียมตัวลงสว นะครับเตรียมตัวลงสว แต่ว่านะเป็นสวสำรองแต่ว่าแกก็บอกว่าไม่ได้ติดใจว่าจะได้เป็นไม่ได้เป็น นะไม่ได้ติดใจว่าจะได้เป็นรอบนี้หรือไม่ได้เป็นแต่ต้องการทำ นะเรื่อง กระบวนการยุติธรรมให้มันโปร่งใสให้มันสะอาดไม่งั้นบ้านเมืองมันอยู่ลำบาก และถามว่าแกไปได้ข้อมูล เด็ดมาจากไหนเพราะกล้าชนกล้าเจ็บ เพราะว่ามั่นใจในข้อมูลตัวเองและก็มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ฟังทางนี้ฮะ นะที่เด็ดของเจ๊แมวที่ไปไล่หนูเนี่ย เนื่องจาก นะแกได้ข้อมูลไม่รู้ใครส่งให้ ส่งมาจากโรงแรมพูแมน นะครับส่งมาจากโรงแรมพูแมน ในขณะ ที่คุณอนุทินกำลังเดินเข้าไปได้ภาพแม้ขณะนี้เลยนะ ได้ภาพคุณอนุทินกำลังเดินเข้าไป แล้วให้โอวาท ผู้ที่จะเป็นสวในอนาคต ได้บรรยากาศทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานนี้ มันน่าจะมัดได้ เพราะอะไรฮะ เพราะ โรงแรมระดับห้าดาวอย่างนี้ กล้อง ซี ซี ที วี ไม่รอด ดี เอส ไอ ฮะ ดี เอส ไอ ก็ไปขอแต่ได้มาที่หลังเจ๊แมว นะเจ๊แมวมีคนส่งให้ก่อนแปลกไหมฮะ นะมีคนส่งให้ก่อนนะ หลักฐานสำคัญคือมีการเขียนให้เขียนใบลาออกล่วงหน้า นะมีหลักฐานกล้องวงจรปิด มัดไหมฮะอย่างนี้มัดไหมฮะมีทั้งภาพ มีทั้งเสียง มีนาทีเดินเข้าไป เนี่ยให้สวเขียนใบลาออกเนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่า คุณอนุทินบอกว่าไม่ให้ราคา นะ นะเจ๊แมว แล้วอย่างนี้หลักฐานแบบนี้เนี่ยจะให้ราคาแบบไหนฮะ วันนี้เขาพยายามเขาเล่นเป็น ผู้ร้องเนี่ยสุกุสุมาวตีเจ๊แมวเนี่ยเขาเล่นเป็นเขาร้องสสนะสุขสำรวย นะ นะวันธนียกุลสสอำนาจเจริญภูมิใจไทย เขาร้องชัยชนกเลขาเขาร้องอนุทินหัวหน้าพรรค องค์ประกอบมันครบ ถ้าองค์มันกรอบประกอบมันครบเนี่ยหนักฮะ หนักแล้วดิ้นลำบาก ไม่เหมือนกรณีศักดิ์สยามนะฮะ ที่เอาเงิน นะ จาก เนี่ย จากไหนไม่รู้เอามาบริจาคพรรคซึ่งกกตเนี่ย แทงว่าไม่ยุบพรรคตอนนั้น รอดไปแต่ว่าศักดิ์สยามไม่รอด ถูกเว้นวรรคทางการเมืองด้วยนะต้องหล่นจากเก้าอี้ รัฐมนตรีคมนาคมแต่เที่ยวนี้ไม่เหมือนกัน เที่ยวนี้ไม่เหมือนกรณีศักดิ์สยามฮะเพราะหลักฐานชัด ท่านลองไปดูหน้า ไอ้สวที่มันปากดีปากแจ๋วปากเก่งเนี่ย นะตอนไปเนี่ยนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหากกตเนี่ยไม่หวั่นข้อมูลมีชี้แจงได้ เก้าข้อกล่าวหาหลักลอย โทษนะ ออกมานี่แต่ละคนนะครับหลบนักข่าวหน้าซีดเป็นไก่ต้มฮะ โดนคนละสี่ข้อหา นะที่เข้าไปยี่สิบสองคนเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ย โดนไปคนละโดยเฉลี่ยนะ สามถึงสี่ข้อหา ผมเชื่อว่าวันนี้นอนตั้งแต่วันที่สิบเก้ามาเนี่ย นะที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาชุดแรกเนี่ยสวหัวเนี่ยนะ นอนไม่หลับฮะกระสับกระส่ายนะ เพราะหนึ่งในนั้นมันมีกฎหมายฟอกเงินด้วย มันมีกฎหมายฟอกเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับมันไม่ใช่ของเล่นๆผมถึงบอกว่ามันมีหนึ่งในสิบที่เป็นล็อตสองเนี่ยมันมีหักหลังแล้ว แปรพักมาให้ความร่วมมือ กับกกตดีเอสไอโดยไม่เปิดเผยแต่บังเอิญ นะมันหลุดลอดมาถึงหูผมเพราะจิ้งจก นะผมอยู่แถวนั้น ตัวสองตัวก็เลยแจ้งมาว่า หลักฐานชัดคนระดับเป็นบิ๊ก ของพรรคน้ำเงินเนี่ยให้ข้อมูลเองเลยนะ แล้วการยุบ นะเสนอยุบร้องยุบ กับกกตของเจ๊แมว ยุบพรรคเสียหนูเนี่ยนะ พรรคน้ำเงินเนี่ย ข้อมูลของ เจ๊แมว ผมดูแล้วเนี่ยเป็นรูปธรรม นะ แตกต่างจากคุณณัฐพรโตประยูร ที่ปรึกษาที่ปรึกษาประธาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน คุณณัฐพรก็ยื่นเมื่อวานนี้ นะยื่นยื่นเมื่อเออน่าจะยื่นวันนี้คุณณัฐพรโตประยูร หรือเมื่อวานเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ เจ๊แมวยื่นก่อนที่กกต.นะคุณณัฐพรโตประยูร นะยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญ คือลักษณะของเจ๊แมวเนี่ยเป็นรูปธรรมเพราะอะไรฮะ หนึ่ง เปิดชื่อเปิดหน้า เปิดชื่อตุ๊กตาเปิดชื่อตัวละครทั้งหมด แล้วเปิดหน้าตัวเอง พร้อมหลักฐานครบ นะ ในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องราวที่ดูแล้วเนี่ย มันเหมือนจะนะ จะจบลงแบบ นะช้าเนี่ยมันมันกลับไม่ช้ามันถูกเร่ง speed นะถูกเร่งเลเวลนะถูกเร่ง speed เร็วขึ้นเพราะทั้งสส ทั้งเลขาทั้งหัวหน้าเนี่ยตามที่ นะเขากล่าวไว้เมื่อวานนี้นะคุณกุสุมาวตีบอกว่าอยู่ในกระบวนการ หัวทั้งหมด เพราะฉะนั้น นะ หลายพรรคเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้ นะหลายพรรคถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเอ้าให้เขียนใบลาออกก่อน นะใครมีปัญหาเขียนใบลาออกนะเข้ามานะได้เป็นสสได้เป็นอะไรนะให้เขียนใบลาออก ไว้ก่อนเพื่อเดี๋ยวทรยศพรรค ตรงนี้จะได้นะเป็นใบ ยื่นให้ลาออกเลยไม่ต้องขับบางคนเป็นงูเห่ากลัวเป็นงูเห่าก็ให้ยื่นนะ เขียนใบลาออกไว้ล่วงหน้า หัวหน้าพรรคถือไว้ หรือเจ้าของพรรคถือไว้ถ้าเกิดมีการทรยศหักหลังจะได้เอาเนี่ยยื่นประธานสภาออกแสดงความประสงค์ลาออก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้ววันนี้เนี่ย นะยิ่งอยู่ยิ่งช้ำ ช้ำทั้งสว ช้ำทั้งพรรคน้ำเงิน แล้วการดำรงอยู่เนี่ย มันเหมือนนับถอยหลังทั้งคู่ แต่สวจะไปก่อนสวจะไปก่อนนะ นะเพราะวันนี้เนี่ยอาจารย์นันทนานันทวโรภาสเนี่ย บอกว่าได้ชื่อครบแล้วนะถ้าผมผมได้ยินมาอย่างนั้นนะ นะสวพันใหม่เนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณสัก สี่ สี่สิบคนโดยประมาณไม่เกินนี้ ก็บอกว่าล่ารายชื่อน่าจะครบแล้ววันนี้แหละ เพื่อจะอะไรเพื่อจะนะแจ้งประธานสภา นะให้ ยื่น นะขอเว้นวรรคการทำหน้าที่ ชั่วคราวเฉพาะเรื่องการคัดสรร นะบุคคลที่เหมาะสมเข้าดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ ซึ่งอยู่ในอำนาจสวขอเว้นวรรค ไม่ได้เว้นวรรคเฉพาะหัวนะฮะ เว้นวรรคทั้งสวทั้งสองร้อยคนขอเว้นวรรคก่อน จะได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจเห็นว่ารวบรวมชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นหัวสวเนี่ยสวจะไปก่อน จะไปก่อนนะเพราะหลักฐานมันมันกระดิกยากฮะ หลักฐานมันกระดิกยากทั้ง ภาพถ่าย คลิปเสียง วิดีโอ ซี ซี ที วี แล้วก็เซลล์ cellular นะคือจุดที่คุณไปโทรศัพท์คุณไปไหนมันก็จะไปตามตัวคุณเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันมัดทุกอย่างจน จนดิ้นไม่ได้ผมนึกบอกว่า ไอ้วันที่นะที่ที่สิบเก้าที่ผ่านมาที่หลายคนสวปากแจ๋วเนี่ย นะบอกว่ามีหลักฐานชัด นะ หมายเรียกเนี่ยนะมีมั่วข้อมูลมั่วนะไม่ชัดเจน ข้อกล่าวหามั่ว แต่ขากลับเนี่ยมีใครเห็นพวกนี้ไหมฮะ หลบหลบซ่อนซ่อนนะฮะกลับนะฮะได้ไปคนละสามสี่ ข้อหา ผมเชื่อวันนี้นอนนอนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะนั้นนะเลยเอาเบื้องหลัง มาเล่าให้ท่านฟังว่าเนี่ยคือปฏิบัติการ แมวไล่หนู ดับเครื่องชนฉีกพรรคน้ำเงิน ตอนนี้ออกเป็นชิ้นออกเป็นเสี่ยงนะได้เทไปหมดฮะ นะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอามาเล่าสู่กันฟังนะผมก็นะฟังจากข่าว นะฟังจากนะแหล่งข่าวฟังจากจิ้งจก แล้วมาเล่าสู่กันฟังนะจะได้ นะแชร์นะกันไปนะครับเพราะว่าไม่ได้กล่าวหาเองไม่กล้าออกชื่อเดี๋ยวจะถูกฟ้อง แต่เมื่อมีผู้ร้องเขากล้าออกชื่อเราก็นำเสนอตามข่าว ว่าไปนะครับเอาเราจะพบกันอย่างนี้ ในโอกาสหน้า พบกันใหม่ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังกันได้นะใน YouTube เริมทีวีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ